คุณคะจะพาไปเที่ยวไหม ร้อนจะตายแล้วควรคิดไปพักผ่อน
อ้อจะไปรับลมหน้าร้อนแม้นอยากจรพี่ชายนั้นจะพาไป
คุณคะช่างใจดียิ่งนัก น้องปลื้มนักเพราะคุณนั้นเอาใจใส่ แต่จะพาน้องไปเที่ยวไหน น้องอยากไปทะเลขอพี่พาน้องจร
อย่าไปเลยนะ ทะเลนะนี่ไม่น่าจะจร ด้วยแมงกะชอนเอ้ยแมงกะพรุนนั้นมันช่างมากเหลือ
คุณคะเมื่อมันเป็นเช่นนี้ แล้วก็ดีเพราะไปทุกปีน่าเบื่อ พี่ต้องพาน้องไปเที่ยวเหนือ แล้วลงเรือตามทานและเที่ยวชมพฤกษ์ไพร
ตายละถ้าจะไปเที่ยวเหนือเสือดุจังช้ำยังฝนโปรยลงใหญ่ได้ข่าวคนเขาลือบ้างไหมฉันได้ฟังตกใจเสียวราจริง
เอออุ้ยข่าวอะไรเล่าคะ แม้จะไปในที่ละมัวเกรงกลิ่ง
ข่าวว่าเมืองเหนือมีสมิงแม้ดูจริงมันกินคนเข้าไปหลายคนเกิดมีจานผี ใบโตเท่านี้รูปร่างชอบกล วิ่งมาเวียนวนแล้วชนพื้นดินซ้ำยังระเบิดเขา
โอ้อุ๊ยน่ากลัวจริงพี่คะ แล้วพี่จะคิดไปในกันดีเล่า
พี่จะพาน้องไปแก้เหงาแวะตากลมชมคนนะที่ทุ่งพระเมรุ รู้จักไหมจ๊ะสนามหลวงอ่ะ